สวัสดีครับผมโอ๊ตธนทรครับ
สวัสดีครับผมชัยยศ จิวางกูรครับ
กลับมาพบกับรายการ KSS to the Moon by Krungsri The Coach กันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาประมาณ 20:30 นเช่นนี้อยู่กับผมแล้วก็อาจารย์กัสเช่นเดิมนะครับ
ครับผม
ก็ต้องบอกว่า บรรยากาศการลงทุนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะใช้คำว่าอะไรดีครับพี่ครับ
ฮะ ก็ไม่ค่อยไปไหน
สุกๆดิบๆหรือ <laughs> ไม่ค่อยไปไหน นะครับ
คือเหมือนเราดีดมาประมาณสัก 40-50 จุดแล้วเนาะแล้วก็ทีนี้ก็
ครับ
มาตรงบริเวณสัก1330ก็เริ่มตื้อแล้ว
เหมือนเป็นแนวต้านสำคัญเลยนะแบบ
<laughs> เป็นโลเดิมที่เคยหลุดลงมาแล้วพอเด้งมารอบนี้ก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานี้
ครับ
ก็ยังไม่ผ่าน
ใช่
นะครับ
นะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามีเขาเรียกว่าอีเวนต์หรือโอ้โห big event เข้ามาเป็นระยะเหมือนกันเนาะ
โอ้ใช่ใช่ใช่
เรื่อง Gulf InTouch อะไรพวกนี้เนี่ยโอ้โหก็ถือได้ว่าเป็น
ครับผม
Talk of the Town ณช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วย
ใช่ ครับ
พร้อมทั้งเกี่ยวกับเรื่องของการประกาศผลประกอบการกลุ่มแรกเลยกลุ่มธนาคาร
ของกลุ่มแบงค์ ครับผม
ออกมาน่าจะ 2-3 ตัวแล้ว
ครับ
นะครับไล่มาตั้งแต่ Tisco นะครับมา BBL
อ่า
แล้ววันศุกร์นี้ KBank ก็
KBank ใช่
เพิ่งประกาศออกมาเข้าใจว่าเดี๋ยวช่วงเย็นวันศุกร์เนี่ยก็อาจจะมีประกาศมาอีกนะ
โอ้เยอะเลยฮะ เยอะเลยฮะ
นะครับท่านผู้ชมอาจจะรู้แล้วแต่เรา
เราอัดก่อน
อัดก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอีเวนท์ที่ต้องติดตามกันแหละ
ครับ
มันก็จะสะท้อนภาพ การลงทุนในสัปดาห์หน้าด้วย
ใช่ครับ
นะครับนั้นทีนี้ ให้อาจารย์กัตช่วยให้โอเวอร์วิวเราดีกว่าว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยควรจะต้องติดตามอะไรบ้างปัจจัยไหนเป็นปัจจัยสำคัญแล้วก็อาจจะแตะกลุ่มหุ้นตัวไหนที่เราต้องติดตามหรืออะไรพวกนี้
ฮะ ได้ครับผมก็ทีนี้อย่างที่บอกไปนะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ตลาดหุ้นบ้านเราไม่ไปไหนเลยนะ
ครับ
โดยรวมเนี่ยสวิงอยู่แค่ประมาณ10กว่าจุดแค่นั้นเองนะ
ครับ
1320 1330ประมาณนี้เองนะครับทีนี้สัปดาห์หน้าเนี่ยมันก็จะมีหลายประเด็นที่เราต้องติดตามนะฮะ
ครับ
ช่วงกลางสัปดาห์ก็มาประเด็นเรื่องของความคืบหน้า ตัว Digital Wallet
วันที่24วันพุธ
24
ครับ
ทางเนื้อข่าวเนี่ยบอกว่าเขาจะมาแถลงแล้วว่าคุณจะไปลงทะเบียน ช่องทางไหนใครยังไง
ครับ
เดี๋ยวลองติดตามกันดู
ให้รายละเอียดละคราวนี้
ใช่
ครับ
ลงรายละเอียดแล้วนะครับ ช่วงท้ายๆสัปดาห์ก็จะเป็นตัวเลข GDP ของฝั่งสหรัฐละอันนี้สำคัญละนะฮะแล้วก็
ครับ
วันศุกร์หน้านะฮะจะเป็นในเรื่องของตัวเลข PCE นะหรือว่าที่เรียกง่ายๆคือเงินเฟ้อ
เงินเฟ้อ
ของฝั่งสหรัฐ
ครับ
อันนี้ก็แน่นอนนะฮะว่าสำคัญแน่นอนนะแต่ว่าเท่าที่ดู consensus เนี่ยมองว่าทรงๆตัวนะ
ครับ
ก็คือคล้อยตามกับพวกตัวเลขเงินเฟ้อ CPI ก่อนหน้านี้นะรวมถึงพวกตัวเลขการจ้างงานอะไรพวกนี้นะฮะถ้าออกมาแบบนี้ก็แน่นอนทุกนักลงทุนก็ยังคงคาดหวังเรื่องของ
ครับ
เฟดลดดอกเบี้ยอยู่
ใช่
นะครับก็อันนี้เป็นปัจจัยในสัปดาห์หน้านะครับส่วน
นะ
ที่ผมมองว่าสัปดาห์หน้าเราคงจะต้องติดตามแบบใกล้ชิดเลยนะก็คือ
ครับ
Digital Wallet อันนี้คือเป็นเพราะว่ามันเป็นประเด็นภายในประเทศ
ใช่ ถูกต้อง
นะฮะแล้วก็
ครับ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามันจะมีพวก Real Sector ประกาศละนะอย่างเช่นสผ.ปูนใหญ่พวกนี้จะเริ่มมาละ
โอ้โหบิ๊กแคปทั้งนั้นด้วย
โอ้ใช่เพราะนั้นแน่นอนนะฮะ
ครับ
ถ้าตัวไหนออกมาดีมันก็น่าจะช่วยหนุนตลาดนะแต่ว่าตัวไหนออกมาไม่ดีหรือว่า แย่กว่าคาดไว้อันนี้มันก็จะทำให้ผันผวนเยอะ
ก็ กดดันในเชิงลบก็ได้
ถูกต้องนะครับเพราะนั้นก็สัปดาห์หน้าก็คิดว่าภาวะตลาดน่าจะคล้ายๆกับสัปดาห์นี้นะครับ
ครับ แต่ก็เสริมพี่กัสนิดนึงแล้วกันว่าเรื่อง Digital Wallet เนี่ย ผมมองว่าอาจจะเป็นเรื่อง สำคัญอันนึงเลยเนาะเพราะว่ามันจะไป ช่วยกระตุ้นทางด้าน consumption หรือกำลังซื้อการจับจ่ายใช้สอยเนี่ย
ใช่ครับ
พวกนี้มันก็อาจจะไปคือเพราะว่า consumption เนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่า part สำคัญของตัว GDP เลย
ครับผมใช่
นะครับคือถ้าตัวนี้มันขึ้นมาได้แล้วก็ขึ้นได้เร็วอย่างที่ได้มีแผนการเอาไว้เนี่ยแล้วมันทำได้จริงเนี่ยมันก็อาจจะเนี่ยแหละช่วยกระตุ้น GDP มันก็สะท้อนภาพมาการลงทุนในตลาดหุ้นด้วยโดยเฉพาะในกลุ่ม
ใช่ ครับปี
retail ค้าปลีกนะ
ใช่ครับ
เราก็จะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาก็มีเขาเรียกว่าสลับ trading กันขึ้นมาหมุนเวียนกันขึ้นมา CPO CP Extra
หมุนเวียนกันขึ้นมาใช่ใช่ ครับ
อะไรพวกนี้นะครับก็เรื่องนี้แหละเป็นเรื่องที่น่าติดตาม
ครับผม
นะครับยังไงก็ ลองติดตามกันได้แล้วก็ติดตามกันได้จากช่องทางของหลักทรัพย์กรุงศรีเราเนี่ยแหละโอ้โหรายการทั้งช่วงเช้าช่วงบ่ายเสาร์อาทิตย์ก็มีช่วงเย็นประมาณ
ใช่ครับ
สองทุ่มครึ่ง ของเกือบทุกวันเลย
ใช่ครับ
เนี่ยครับเราก็มีอัปเดต ข่าวสารสำคัญพร้อมทั้ง มุมมองกลยุทธ์การลงทุนอะไรต่างๆแล้วก็อย่างรายการเราเนี่ยให้เทคนิคการใช้เครื่องมือด้านออนไลน์ด้วยยังไงก็กดไลค์กด Subscribe กดติดตามทุกช่องทางของหลักทรัพย์กรุงศรีของเราไว้ได้เลยนะครับ
ฮะ ครับผม
โอเคขอกลับมาที่ธีมหลักของรายการของเราครับพี่กัสแน่นอนเราก็มา educate การใช้งานเครื่องมือทางด้านออนไลน์ก็ตัวแอปพลิเคชันกรุงศรี Stock Expert อย่างที่เห็นอยู่ที่หน้าจอนั่นเองนะครับคือต้องบอกว่า แอบเล่าให้ฟังครับพี่กัสโอ้โหตอนนี้เรามีทยอยปล่อยฟีเจอร์ใหม่ๆนะ
ครับผม อ่า
มาให้เป็นระยะเลย
ใช่
นะครับอย่างในสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาเรา educate กันไปแล้วเรื่อง
Opp Day
ฟีเจอร์ตัว Update โอ้โหเป็นการ
ดีมาก
summarize หรือสรุป เขาเรียกว่าเนื้อหาสาระสำคัญเนาะ
ครับ
ให้เราไปรู้ได้เลยว่า key point หรือ key takeaway ที่ ออกมาใน Opp Day แต่ละแรกแต่ละรอบของหุ้นรายตัวทุกตัวนะ มีทั้งหมด
ที่มาวงเล็บที่มา Opp Day นะ
ใช่ที่มา Opp Day คือพอมา Opp Day เสร็จมาให้ข้อมูลกับนักลงทุนเสร็จเราสรุปมาไว้ให้
ครับ
นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายมาทวนกันอีกครั้งก็ได้แล้วก็
ครับ
มันจะมีฟีเจอร์สำคัญเดี๋ยวเอาไว้สัปดาห์ต่อๆไปเนี่ยมาเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
เกี่ยวกับ เขาเรียกการ break down ดู revenue ดูค่าใช้จ่ายอะไรแบบ
อ่า
เป็นอินโฟกราฟิกแบบง่ายๆ
ครับผม
อันเนี้ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้
ครับ
นะครับ โอเคกลับมา สู่เนื้อหาสาระในวันนี้ครับพี่กัสแน่นอนเราก็ยังมี
ฮะ
part ของการสแกนหุ้นหรือการคัดกรองหุ้นในสถานการณ์แบบอย่างเงี้ย
ครับผม
เราควรจะ คัดกรองยังไงดีแต่วันนี้เราอาจจะกลับด้านนิดหนึ่ง
คือโดยปกติเนี่ยเราจะมานำเสนอในส่วนของพวกงบดี
ครับ อืม
แต่ว่าอย่างที่กิ้งนี้เรียนไปตั้งแต่ช่วงต้นว่ามันไม่ใช่มีเฉพาะฝั่งงบดีเนาะมันจะต้องมีฝั่งที่งบไม่ค่อยดีด้วย
อืม ครับ ใช่
ทีนี้ในเครื่องมือของเราเนี่ยก็สามารถที่จะสแกนได้เช่นกันพวก
อืม ใช่
หุ้นที่งบไม่ดี
อืม
มาเตือนเราสมมุติเรามีหุ้นตัวนี้ในพอร์ตเราจะได้แบบไปทำการบ้านเพิ่มเติมได้
วางแผนต่อได้
ถูกต้อง
ครับ
นะครับซึ่งก็วันนี้อย่างที่เรียนไปก็คือเดี๋ยวเราจะมาหาหุ้นที่
อืม อืม
งบไม่ดีบ้าง
เหมือนแบบมี sentiment ในเชิงลบแหละจะกดดันในเรื่องของทั้ง
ถูกต้อง
earning เองก็ตามนะครับและในเรื่องของเนี่ย
อ่า
criteria บางอย่างอย่างเช่นอาจจะถูก short sell อยู่
ใช่ถูกต้องครับ
อะไรพวกนั้นนะครับอันเนี้ย มันทำให้เราไปวางแผนต่อได้ถึงเราอาจจะยังไม่ได้มีหุ้นตัวนั้นนะแต่เราจะได้รู้ไว้ก่อน
ถูกต้อง อ่า ต้องระมัดระวังละ
ใช่ว่าแบบเฮ้ยถ้าเราจะลงทุนหุ้นตัวนี้มันก็อาจจะมีความเสี่ยงบางอย่างอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ถูกต้องถูกต้องหรือว่าถ้าบางคนจะบอกว่าเอ๊ะถ้าแบบนี้เอ๊ะฉันไป
อืม
เล่นเป็นฝั่ง DWall เป็นฝั่งพุท
อืม
หรือว่าเป็น
ครับ
TFEX ฝั่ง short
อืม
ก็ได้นะ
ใช่
อันนั้นก็วางแผนกันอีกทีหนึ่ง
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็คือมา educate อีกด้านหนึ่งเลยคือปกติเนี่ยเรา
ครับ
educate ในเชิงของฝั่งซื้อเนาะ
ฝั่งบวกแหละ
ฝั่งบวกฝั่งขาขึ้นแต่เนี้ยเป็นเชิง warning แล้วกันว่ามีโอกาสที่จะ มีปัจจัยกดดันในเชิงลบอยู่อะไรพวกนั้นอ่ะนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงบ้างนะครับ
ถูกต้องครับ
จากหน้าแอปพลิเคชันหน้าแรกก็เหมือนเดิมใช้ username password
นี่เหมือนเซตจะ warning เราตั้งแต่ตอนนี้
<laughs> นะครับอ่ะเริ่มไหลไปเรื่อยๆนะครับไหลลงไปเรื่อยๆอ่ะโอเคนะครับก็จากหน้าแรกเราล็อกอินเข้ามาเสร็จก็เหมือนเดิมเลยนะครับไปเอานิ้วไปแตะที่ main menu เป็นขีด3ขีดด้านบนมุมซ้ายตรงนี้นะครับ
ครับผม
กดมาเสร็จก็จะ expand เมนูออกมานะครับให้เราไปเลือกที่เมนูที่ชื่อว่า Radar Builder
ที่เดิม
นะครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกนะครับ add a new radar ตรงนี้ได้เลย นะครับ เสร็จแล้วครับสูตรแรกเนี่ย เราใช้เป็นอะไรดีครับเป็นเรื่องของ earning ก่อนเลยไหม
ใช่ใช่ก็คืออย่างที่บอกไปว่า
อืม
มันเป็นช่วงประกาศงบแหละ
ครับ
เพราะนั้นตัวเลขพวกเนี้ยจะสำคัญนะว่าตัวไหนบวกตัวไหนลบนะซึ่งบวกเนี่ยเราแนะนำไปช่วง
อืม อืม
EP ก่อนๆไปละ
ใช่ ไป
แต่ว่า
ดูย้อนหลังกันได้ครับอืม
ใช่ใช่แต่ว่า EP เนี้ยเราจะหาหุ้นที่เป็นลบบ้าง
อืม โอเคอ่ะมาดูกันนะครับอันนี้ก็เป็นcriteria หรือเงื่อนไขในการสแกนทั้งหมดนะครับให้เราเลื่อนไปนะครับ ไปเลือกที่ สูตรสแกนที่ชื่อว่า quarterly report นะครับนี่ quarterly report ตัวนี้เลยนะครับอ่ะแล้วก็กดเข้าไปนะครับเสร็จแล้วแถวด้านบนเนี่ยอันนี้เป็นในเชิง
quarterly
positive แหละฝั่งบวก
ฝั่งบวกฝั่งบวก
เป็นงบโตขึ้น
ปกติเราจะใช้ฝั่งนี้เยอะนะฮะ
ใช่ net profit โตขึ้นรายได้โตขึ้นหนี้สินลดลงอะไรพวกนี้เนี่ยเราสามารถมาเลือกได้ทั้งหมดนะครับแต่ทีนี้อย่างที่
ครับผม
wrap up ไปตอนต้นว่าเฮ้ยอันนี้เราพลิกด้าน
อืม
เป็นในเชิงของ warning เนี่ยจะเป็น หุ้นตัวไหนบ้างอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับก็เนี่ยครับมาเลือกที่ขอเลือกเป็นสูตรนี้เลยนะครับก็เป็นงบ
อ่า
quarter ล่าสุดเนี่ย net profit เนี่ยมันลดลง
ลดลง
มัน drop ลงซึ่งอันนี้ตลาดหุ้นไม่ชอบ
ครับผม ไม่ชอบ
คือ ถึงยังโตอยู่แต่โตลดลงเนี่ยก็ไม่ชอบแล้วนะ
ก็ไม่ไหวแล้วนะ
แต่อันเนี้ย
มันอาจจะพีคหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ
ใช่แต่นี้ net profit แบบdrop ลงนะครับ
ครับผม
เนี่ยเราก็เลือกตัวนี้มาเลยนะครับ drop ลงเป็น year on year นะอันนี้นะครับก็กดเข้าไป แล้วก็ drop ลงเนี่ยเกิน 5% ด้วยอันนี้คือเป็นเงื่อนไข
เราลงเกิน5โอ้โห
โอ้แต่นี่เจอเยอะนะ
มาตัวแรกก็ยิ้มเลยฮะ
แต่นี่เจอเยอะนะครับก็คือเจอ300กว่าตัวเลยตัวแรกนี่ เต็มๆเลย
<laughs> ตัวแรกก็ยิ้มเลยฮะ
นะครับเนี่ยแต่มันเจอเยอะไงครับพี่โอ้โห
ครับโอ้โห 300ไม่ไหวนะ
เนี่ยอันนี้ไม่ต้องสแกนดีกว่าถ้า 300เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีตัวกรองมาเพิ่ม
มันจะทั้งตลาดละ <laughs>
ถ้านั้นเราเลือกเป็นหุ้น
เราตัดรัวเล็กๆออกไปหน่อยแล้วกันนะ
เป็น Big Cap หน่อยเป็นหุ้นที่อยู่ในเซ็ต100แล้วกัน
ครับ ครับ
นะครับให้เรามาเลือกนี่เลยนะครับตัว sub menu ด้านบนชื่อว่าเซ็ต กดเข้ามานะครับเสร็จแล้วมาเลือกเซ็ต100ตัวนี้ได้เลย
ฮะ
หรือบางคนอาจจะกรองแบบโอ้โหเอาเฉพาะ blue chip เลย
เซ็น 50หรือคือเป็น
เซ็ต 50ก็ได้
เอสเก็แล้วแต่นะฮะอันนี้ก็แล้วแต่
ใช่แล้วแต่แผนของแต่ละคน
ใช่ใช่
นะครับอันนี้เราเลือกเป็นเซ็ต100ก่อนนะครับ เพราะนั้น300กว่าตัว
เหลือ33 แล้ว
เหลือ 33ตัวแล้ว นี่นะครับอันนี้ก็เป็น33ตัวที่เราเจอ ทีนี้ อันนี้ก็อาจจะเป็น guideline เป็นชุดหุ้น list ชุดหุ้นหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับแต่ถ้าอยากจะเขาเรียกเข้มขึ้นมาหน่อยนะพี่
ครับผม
เราอาจจะหา criteria อะไรมากรองเพิ่มอีก
ครับผมก็จริงๆต้องเรียนว่าช่วงนี้เนี่ยผมก็ยังกลัวๆเรื่องของ
อืม
ฟันโฟเนาะ
ใช่
เพราะว่าเหมือนเซ็ตเราขึ้นจริงแต่ว่าอย่างที่เราเรียนไปว่าฝรั่งยังไม่ได้กลับมาแบบ จริงจังนะ
ครับ
เพราะนั้นผมยังเชื่อว่าถ้าสมมติชุดหุ้นพวกนี้นะครับกำไรลดลงนะแล้วอยู่ในเซ็ต100เนี่ย
อืม อืม
นะฮะแล้วถ้าสมมติฝรั่งขายด้วย
ครับ
อันนี้ก็เป็นชุดที่อาจจะต้องระมัดระวังละ
โอ้โห ถูกต้องนะครับเพราะตอนนี้ต้องบอกว่าในตลาด
นะฮะ
liquidity หรือสภาพคล่องเนี่ยมันน้อยมันไม่ได้มี
ใช่
new money เข้ามาใหม่เนี่ย
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งโดนกระหน่ำ short อีกเนี่ยยิ่งจะ
ถูกต้อง
มันจะ impact ต่อราคาหุ้นได้ค่อนข้างเยอะ
ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามากรองเพิ่มกันนะครับ จาก33ตัวนะครับ สูตรที่เราจะกรองเพิ่มก็ให้เลือกมาที่ sub menu ที่ชื่อว่า Radar ข้างบนนี้นะครับ เสร็จแล้วไปเลือก เมนูนะครับหรือเงื่อนไขการสแกนที่ชื่อว่า Short Sell ตัวนี้เลย นะครับเรากดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราดูเป็น Short Sell ใช่ไหมครับพี่หรือจะดูเป็น NVDR ดี
จะเป็น จริงๆใช้เป็น NVDR น่าจะชัดกว่า
โอเค นั้นเดี๋ยวขอปรับเป็น NVDR นะครับอันนี้เราก็จะมี
นะครับเพราะว่าเรามุ่งไปที่ฝรั่งเลย
ที่ฝรั่งขาย
ครับ
โอเคอันนี้ขอเลือกเป็น NVDR นะครับ NVDR โอเคนี่นะครับ ความหมายก็คือมีการขายในNVDR อยู่
ใช่ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าค่อนข้าง มั่นใจได้นะว่าเป็นนักทุนต่างชาตินะเพราะว่าทางตลาดเนี่ยเขา
มีเกณฑ์
กำหนดเงื่อนไขมาละ
ครับ
นะฮะว่าคนที่จะเข้าไปซื้อขายใน NVDR ได้เนี่ยต้องเป็นนักทุนต่างชาตินะครับ
โอเคนะครับนั้นขอเลือกมีเป็น net sell ใน NVDR เนี่ยติดเป็น top 100เลยในรอบ1เดือนที่ผ่านมา
สักหนึ่งเดือนใช่ครับ
ก็คือสูตรนี้เลยนะครับ 1M top 100 NVDR net sell เนี่ยแหละครับเราก็กดเข้าไป
ครับผม
จาก33ตัวนะครับ
เหลือ 16ตัว
กรองไป ครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วก็แดงหมดเลย
โอ้ต้องบอกว่าค่อนข้างตรงอยู่พอสมควรนะเท่าที่ผมดูนะ
นะครับเนี่ยครับไล่ไปตั้งแต่
ค่อนข้างตรง
B Grim GPSC ซึ่ง2ตัวนี้เป็นโรงไฟฟ้าซึ่งอาจจะมีปัจจัยลบเฉพาะกลุ่มด้วยเนาะพี่เรื่องของค่า
ครับ
FT ที่
ที่อาจ จะคงที่
ยังต้องคงไว้อยู่
นะ
จากที่เก่งๆว่าเดี๋ยวจะขึ้นนะครับ
จะขึ้น ครับผม
บ้านปูแล้วก็ KKP กลุ่มแบงก์นี่ก็อาจจะมีเรื่องของ asset quality ที่มา pressure เรื่อง NPL นี่ยัง
ถูกต้องครับถูกต้อง
เหมือนจะยังคุมยากอยู่
คือ KKP เนี่ยเขาจะเป็นพวกเช่าซื้อรถซะเยอะ
ครับ
อันนี้จะตรงเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าพวกรถมือสองมือหนึ่งพวกนี้ยังเหนื่อยกันหมดเลยนะครับ
ครับ ใช่นะครับแล้วก็มี property อย่าง AP นะครับมี Do Home เป็น Home Improvement ก็เข้าใจว่าเรามี research เนี่ย cover ด้วยแล้วก็มองว่า
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอาจจะยังไม่ใช่จุด timing ในการฟื้นตัว
ใช่คือฟื้นขึ้นแต่ว่ายังไม่ได้แบบโดดเด่นอะไรมากมายนะครับ
ณตอนนี้ นะครับเอ็กโกก็เป็นโรงไฟฟ้า อีกตัวหนึ่งนะครับ ศุภาลัย BJC Global Q House กันกุลอะไรพวกนี้ก็ลองไปไล่ดูได้นะครับ
ต้องบอกว่าชุดค่อนข้างใช้ได้นะฮะเท่าที่ดูเนี่ยอาจจะมีตัว CKP นี่แหละที่ดูแล้วอาจจะสวนทางนิดนึงนะว่าคิวนี้เพราะว่าพอดีมันเป็นช่วงน้ำเยอะนะปริมาณน้ำฝนเข้ามาก็อาจจะทำให้ตัวนี้งบดีแต่ตัวอื่นเนี่ยต้องบอกว่า
เออ
ยังดูแล้วค่อนข้างเหนื่อย
ค่อนข้างเหนื่อย
ค่อนข้างเหนื่อย
อันนี้ก็จะเป็นชุดเขาเรียกว่าเป็นเชิง warning ให้เราไป ทำการบ้านหนักๆอีกที
ระมัดระวัง ครับผม
นะครับก็ลองไป ใช้กันดูได้วันนี้เราพลิกด้านนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ แต่จริงๆอย่างที่พี่กัสบอกเลยอันนี้เห็นด้วยคือใครมองเรื่องการทำกำไรขาลงก็จะเป็นชุดหนึ่งนะ
ชุดหนึ่งใช่
ที่เอาไปทำการบ้านต่อได้ที่ใคร
ครับผม
จะไปขาพุทหรือขาช็อตอะไรก็แล้วแต่
คือเหมือนกับว่าต้องเรียนว่าตลาดช่วงนี้มันจะเป็นลักษณะแบบเล่น สลับกลุ่ม
โอ้สลับเร็วด้วย
เร็วด้วยเพราะนั้นบางทีเนี่ยไอ้ชุดที่เนี่ยที่โชว์ขึ้นมาเนี่ย
ใช่ อืม
มันอาจจะเป็นชุดที่เขาเข้ามาเก็งกำไร
อืม
แล้วพอแป๊บๆด้วยความที่มันมีประเด็นเรื่อง
อืม
NVDR เรื่องงบไม่ดีเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นลักษณะของการเก็งกำไรแวบเดียว
อืม
แล้วก็ถ้าสมมติเกิดสตอรี่นั้น
อืม
ไม่ได้มาอย่างที่คาดหวังกันอย่างเช่นกลุ่มโรงไฟฟ้า
อืมใช่
เนี่ยมันก็จะทำให้เวลาลงเนี่ยโอ้โหมันลงเร็วกว่าขึ้นด้วย
ใช่ครับ
นะฮะพวกเนี้ยต้องระมัดเนี่ยโอ้โหลงที70 สตางค์1 บาทเนี่ยเวลาขึ้นนี่ขึ้น
ใช่
ขยับ
ค่อยๆ
<laughs> เวลาลงตกลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยึ
ข้นบันไดตอนขึ้นนี่ขึ้นบันไดแต่ลงนี่ลงลิฟต์วูบลงมาเลย
ครับ ใช่เพราะนั้นพวกเนี้ยเป็นชุดที่อย่างที่เรียนไปครับว่า
ครับ
มันต้องใช้การเรียกว่าลงทุนแบบระมัดระวัง
อืม
นะฮะ
ใช่เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวขอเสริมนิดนึงครับขอลองเข้าไปใน
ครับผม
ตัวหุ้นละกันนะครับเนี่ยครับพอเข้าไปในดูโฮมแล้วก็กดเข้าไปดู
ครับ
detail ต่างๆได้นะครับแล้วก็ลองเลือกมาในเมนู Insight ตัวนี้อย่างที่บอกคือเราเพิ่มฟีเจอร์เข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่ทีเนี้ยเบื้องต้นเลยเนี่ยผมอยากจะ
ฮะ ใช่ใช่
educate นิดนึงครับพี่ครับเพราะว่า
ครับ
หุ้นที่มันมีประเด็นใน เชิงลบในตลาดเนี่ยโอ้โหตอนนี้มันเหมือน
มันค่อนข้างจะเยอะ
มาเรื่อยๆเลย เหมือนทฤษฎีที่ดร.นิเวศบอกเลยครับแมงสาบไม่ได้มีตัวเดียว
อืม
<laughs> มันมาเรื่อยๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ จะทำให้เราคัดกรองในเชิงของ fundamental หรือในเชิงของ quality ของบริษัทได้ดีอย่างหนึ่งเนี่ยผมมองว่า เนี่ยครับอย่างที่เคยพูดไป
ถูกต้องครับ
เป็นเรื่องของ กระแสเงินสดเลยเพราะตัวนี้มันตกแต่งกัน
ครับ ยาก
ยากมาก มันลำบากมากเพราะว่าต้องมีเงินเข้ามาใน บริษัทจริงๆนะครับให้เรามาโฟกัสที่นี่เลย
ให้มาดูที่
statement of cash flow ตัวนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องมาโฟกัสกันมากที่สุดคือ operating cash flow เนี่ยครับว่าในแต่ละปีเนี่ยคือฟีเจอร์เนี่ยผมว่า ต้องเป็นอันดับต้นๆที่เรามาดูกันก่อนเลยว่าเราจะเลือกซื้อหุ้นตัวไหนหรือไปลงทุนร่วมกันทำธุรกิจ กับหุ้นอะไรเพราะว่าการซื้อหุ้นเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเราเนี่ยไป
ครับ
เป็นผู้ถือหุ้นเป็นร่วมกันทำธุรกิจกับเขาเลยว่าเนี่ย
ร่วมกับเขา
เขามี operating cash flow นั่นหมายถึงว่า ทำมาค้าขายแล้วเงินเข้าบริษัทจริงหรือเปล่า
มีเงินครับ
นะครับถ้ามีเงินเข้าโอ้โหทุกปีเลยอันนี้สบายใจได้ระดับหนึ่งกับส่วนที่2ที่จะการันตีได้ระดับหนึ่งคือการจ่ายเงินปันผล
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าบริษัทไหนที่ไม่ได้มี cash flow เข้ามาจริงๆเนี่ย
จริงๆเนี่ยจะ
จ่ายปันผลไม่ได้
ใช่ถูก
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่กรอง1-2 อันดับเบื้องต้นเลยเนี่ยเรื่อง cash flow กับเรื่องของเงินปันผล
ครับ
อยากจะฝากทริคตรงนี้เอาไว้แล้วกันเพราะ
ให้นักให้คุณมาดูตัวนี้แหละฮะ
ใช่เพราะว่าโอ้โหช่วงที่ผ่านมานักลงทุนบาดเจ็บกันเยอะ
ใช่
นะครับแล้วก็หลายท่านเนี่ย อาจจะโอ้โหมีหลายด้านเลยหนักกว่าหุ้นสามัญบินหุ้นกู้ก็มี
โอ้โห
หุ้นกู้นี่คือทั้งก้อนเลย
ช่วงนี้เหนื่อยอยู่
โอ้โห นะครับช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านแล้วก็ เราสองคนเลยอยากฝากทริคนิดหนึ่งและนิดหนึ่งแล้วกันว่าเอ้ยลองไปกรองตัวนี้กันก่อนก่อนที่จะ
ครับ
เลือกลงทุนในหุ้นตัวไหนละ
ใช่มันอาจจะไม่ได้ถูกต้อง
อืม
100% เนาะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยชุดพวกเนี้ยมันแสดงให้เราเห็นว่า
อืม
ตัว กำไรของเขาเนี่ยมันอ่อนแอลง
อืม
แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่เป็นอีก point หนึ่งคือฝรั่งเนี่ยเขาขายด้วยแสดงว่าเขาคงมีอะไรที่โอ้โหมันลบมากเนาะเขาถึงจะ
อืม อืม
ขายแล้วก็ติดแรงกิ้งเข้ามานะครับ
ใช่นะครับอ่ะโอเคก็คงเป็นคอนเทนต์ทั้งหมดในวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับรายการของเราด้วยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมเป็นลูกค้ากับ บล.กรุงศรีของเรา
ถูกต้องครับ
รับรองได้รับ benefit ทางด้านการลงทุน อย่างต่อเนื่องแน่ๆนะครับ
ครับผม
อ่ะโอเคนะครับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในการลงทุนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ